ไปต่างข้าวหันเห็นเดี๋ยวไปเอามาโหลดมาค้างไว้
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงเด้พี่น้องน้องไภ้มาแหละ เอฟ ซี ถามว่าน้องไภ้ไปไส
สวัสดีพี่น้อง
มันหนี้ป้าน้องชายเฮาจะคืนวะ
น้ำออก
หาก็ไปตามเอามาพี่น้อง <coughs> มานี่มามาอยู่พี่แล้ววะหรือจังได หืตอบเบิ่งดู
มาเมื่ออ่านแล้วแม่ก็บ่สำบาย
มื้อใดเมื่อบัดนี้
อืม มัน สองสามมื้อนี่แหละ
หื
เมื่อยังได้สิมา
สรุปว่าบ่ได้
จะสิเมื่ออยู่เมื่ออยู่พุ่
อีกบ่
เฮิบเฮิบบ่ได้เฮิบบ่ได้สิมาอีก
นบ่หรือว่าจังได เมื่ออยู่พุ่นบ่หรือว่าจังได ก็ว่าลูกอยู่ไสก็อยู่ ว่าแต่อยู่ให้มันเป็นตู้เป็นเต้าเป็นหม่อง
เมื่ออยู่พู้น
จากสิตายบ่มีสมาคมได
เมื่ออยู่พุ่นบ่
อยู่ไสก็บ่อยู่บ่เป็นหม่องเป็นบ่อนสิอยู่ไสก็อยู่โลด ไปไปมามาไปไปมามาจักอยู่ไสก็ได้
ก็คือว่าแหละพี่น้องบ่ได้บ่ได้แต่งมาเฮือนแน่เนาะ
โอ้ย
น้องเพิ่นอยากเมื่ออยู่ไสก็อยู่
อืม
อยู่หันก็อยู่อยู่ไสก็อยู่อยู่ไสก็อยู่ได้เบิด
อยู่ไสก็อยู่
ตามสบายใจน้องเลย
เมื่ออยู่กับ ปัญหาแต่แบบเมื่อพร้อมเพรียงกันบ่
จับเบิ้ง
ผัวเมีย
อืมก็เมื่อนำกันนั่นแหละ
อืม
แกบอกให้กินกูกัด
เฮ้ย
มันนู่นไอ้อิ่งอ่าง
อืม
อ่ะ
ไปจับบ่เป็นนะ
ก็ไม่โป่งไว้ก่อนอึดบ่บอลโป่ง
ว้ายมันอาบน้ำแล้วแล้วมันเปื้อน
ไปโป่งไว้บนเนาะอันโป่ง
มันอยู่กับไผ
อยู่กับไผ่ฉัน
เอามาพี่เอามา
มันมีคนมาในเฮือน
เอามา โอ้ เล่าข่าวสูตรข่าวเป้าเนี่ยมะ
อืมมันเว้าแล้วนะมันบ่หยาน
มะ เล่ามันข่าวเป้าข่าวเปิ้เนี่ย
ตาบกำต่ำน้ำมันให้มันเว้าไปโลด
เดี๋ยวนับมาเดี๋ยวมาได้
เออมันสิน้ำอยู่ดอกลูกบ่ต้องบอกมันก็ได้
ห่วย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 มาห้ามบ่อยู่ปีติลูกฮะ
พูดได้
นี่พูดเถอะนี่นี่ยากใช่จับไป
บ่อยู่ติ แม่ใหญ่มาแล้วสิเห็น
ลูกเขามันสิบ่เขา
บ่ลูกหึ
มากินข้าวไปแล้ว
จักแม่ใหญ่มาแล้วสิเห็นนะลูกฮะ โอ้ยเบิ่งแน่ อยากไปเบิ่งน้ำเอื้อยบ่จัก
ลูกเขาเข้าใจอยู่เหรอ
ทูดไปจักจ้ามึง ทูดไปจักจ้ากิน
อืมลูกเขา
กินข้างปะ
ถอดออก
อยากเห็นได้ไหมลูก
นี่นี่
โอ้ยแพงแพง
มัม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 ้
โอ อาลูกหลานจกกินเอง อันนี้นี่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 
ออกเบิดดอกมันปะ
แพงอันนี้นะลูกหลานจก
ไหวกูเฮ็ดบ่เป็นบักแหล่มันก็ให้บักลุยที่เฮ็ด
จักมันแก่งยังกินเบิดอ่ะ
มาพี่ แกงนี่ถิ่มเลียหัวแตกมันเถอะ
อืม คั่วจะติบเข่าเอาติบเข่ามาให้เขา
มัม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 
ยันอยากค่ะคือยัง
ไม่สั่งไม่สั่ง
บางกอก
โอ้บางกอก
อืม
สบายดีนะลูก สบาย สบายดีนะ สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง ผลเบิ่งน้ำเบื่อผลเบิ่งอีตุนน้ำเบื่อผลน่ะ
เออเบิ่งเบิ่งน้ำเบื่อยว่าเพิ่นสิอยากเบิ่งอันนั้นน้ำเบื่อยจะดอกมือลง
อีตุนน้ำเบื่อ
มัมบ่ลูก
มือจะติบเข่า
บ้านเฮ็ดแต่ว่า
อืม
เราก็เฒ่าแฮง
โอ้ย
แม่นแล้ว
โอ้ย
มีไผ
ยำข้าวบ่ปาก
เนาะไปอยู่
มันได้กินข้าวบ่
ไปดูในเงื่อนเงื่อนตัวเองลืมมา
อืม
มีแต่คอย
เมื่อบักห้ามเมื่อแล้วไม่ใหญ่มากได้สิเห็นบ่ บ่เต่าตูดตัน
เดี๋ยวงานเนี่ย
เออ
มีแต่ซองเสาส่งออก แม่
กินข้าวอิ่มแล้ว
สูบยาสูบรถกันยังบ่เป็นโอ้
มันมันมันสิทอดยังก่อน
จ้างน้ำไข่
มันถอดแต่ไก่บ่
มันคือแบบ
บ่เห็นแต่ไก่แต่กา ลุยเอ้ยไปจับเอาไก่บาดแม่แซงในลูกไก่เฮาหันไก่ผูหัน โอ้ยสุกเอ้ยติลูก
ยังลูกยังยังเอาลูกลูก
จะมาสุกเอ้ยนี่
สบายดีพี่น้อง หายแล้วบัดนี้
สุกเอ้ยนี่เพิ่นเอาของเพิ่นห่วงนะตา
โอ้ย
อืมอืมมาเยอะจะห้องมึงนะฮะเบิ่ง
ห่วงเพิ่นเอาของเพิ่น
เพิ่นอยากเนาะ
ใจบ่ดีจักจะเห็นยังนะ
เพิ่นเอาของเพิ่นนะ
อืม
อ๋อ นั่งกับงามพี่น้อง
อยากเนาะแล้วเฮ็ดอิหยังก็มีแต่อยากให้
ไปไปน้ำไปลูกไป
ไม่นอนละ
ไป
พอลูกไปอยู่ไปนอน
มันเป็นของเก่านะ มันเป็นของเก่าของเอื้อย
จำนี้เนาะแต่ละมื้อเนาะ
เออ
จำ
ไปอยากนอนแล้วใจบ่ดี
จำแปดโมงนี่รับแล้วบางมื้อก็เจ็ดโมง
เออมันใจบ่ดีมันอยากนอนนะ
เอื้อยก็เบิ่งตัวนั้นเบิ่งตัวนี้ มันมือเพิ่นได้จังเหยียดมาทางนี้ก็เปลี่ยน
เออ
อืม
หืม
ง่วงง่วง
แต่อยากเฮ็ดจะได้จักไปเฮ็ดเป็นจังซี่
เออ
มันบ่ปวดบ่
ได้ไหม
หืม
เคยปิ่น
เด็กพิเศษ
อืม
ให้บลู น้องก็เอาให้ลูก
กินข้าวบดปีเลยพี่น้องเลย
เพื่อนมันไปกิน
เออไปกินน้ำแม่เก่งนะผม กินข้าวพัด
นี่ โอ
ข้าวป้อนกับบ้กินนะ ให้แม่เก่งคนป้อน
อืมเด็กน้อยเด็กน้อย้ซ้ำนี่กินข้าวน้ำข้นแหละ
โอ
ไปบื้นขึ้นแข่งขึ้นค้าเขา
อยาก
อืม
ไปเอามือยุ้มท้องกันพอไส้เพิ่นเอง
ว่าติ
นั่ง
อืมอืม
บายบายไปลูกเขา ไปหยอกเขาหยอกก็เป็นเอามือไปจิ้มแขนเขา
โอ้ย
คือคือพอเพิ่นน่ะพอทรายอ่า
อืม
อืม
เด็กน้อยซ้ำนี่กิน
อืมไปหาหยอกเขาบ่บ่เคย
อยู่เรือนตัวเอง
อืมอืม
เห็นหน้า เออเด้อเบิ่งเด้อ
ปวด
อ่า
บ่ออกนี้ไปใช้อีก
อืม
อย่างเวียนเข้าไปเข้ามา
อืม
เมื่อไรอยากมาแบบนี้
อืม
อยากพามันมา
มวยไม่เป็นไง
เออ
มันก็
เพิ่นจักบ่เนาะ ป้านั่นแหละ
จักเห็ดคือเพิ่นหูจักเขานี่
อืม
เออเหรอ
ไปกินข้าวอีกมาหมับน้ำอีก
อืม
อืม
แล้วกัดให้มันกินหันท่าเบิ่งมันสิกินมันบ่กิน
มันก็ได้ลูกจะคน
เล็กน้อยซ้ำนี่นี่มันกิน
หืม
มันได้ลูกจะคนนางเสร็จ
กินอยู่น้ำหมู่หันแซ่บ
หนึ่ง
เล็กน้อยซ้ำนี่กินเฮือนหมู่หันแซ่บ
ไม่ยิ่งคือผู้ชาย ใหญ่ให้นั่นแหละ
ห่วยสิเขาสามปีเลยเด้
อุ้ยใหญ่เติบแล้วเว้ย
โอ้ใหญ่กว่าอีนาง
อืม
อืม
หักกระโตนน่ะอีนางใหญ่กว่า
หัว
มันบอกเป็นปากเป็นบ่ล่ะ
เออ แม่น้อยว่าเว้าเป็นเป็นบ่
อืมแล้วจิมบิดมันจะปีอ่ะ
อืม
เสีย
ให้ชวนอยู่เพื่อนก็จะไปผู้เดียวไป
อืมมาขับ
มันเหมือนกัน
โขนคันนะ ไปเอาไก่ติลูกไปเอาไก่ติไปแม่ลุยเอ้ย
ไอ้ เราเนี่ยขางเพื่อนไง ตัดรับไว้มันทีละกวาดก้ากระสอบแล้วเด้เรา
แม่เขาแป้งก็มาสองสามมื้อแต่แต่อีต้นเรามันหาว่าเราอยู่ผู้เดียวตีน้อยเดียว คันแดนไปก็ได้เขาทั้งนั้น ตาของผู้นั้นผู้นี้หันยังว่ามันมีหมองสองหมองสามหมองยังว่าเฮาได้เฮ็ดเต็มมือเลยโลด
อืม
ไปแล้วไปไปแล่นไปบักกระเทินบ่
แล่นไปพวกกระเทินข้าวเดียวเพราะว่ากลับมาอีก
อ๋อ ตัวใด ท้องล่าง
หืม
ท้องตัวท้องล่างนะเนี่ย
อืมสองหลานเนี่ย
นะว่าที่ยาเราจะพูดเอาเราอ่ะ
สิขุดขุดเอาหันได้หักแล้วอยากให้เบิกหญ้าหันเดี๋ยวเบิกอันนั้นหันออกแล้วอ่ะ
มันให้ใหม่
ก็บักม่วงสองสามกกแล้วอ่ะมันก็บ่หลายดอกให้เถิกหญ้าหันไปให้แล้วอ่ะ
แล้วก็ยังบ่เห็นอีพ่อเห็นตัวจริงแล้ว
หืม
อีพ่อเห็นตัวจริงในสวนน่ะเหรอ
เห็นเที่ยวไปเมื่อน่ะเฮาก็เห็นอยู่
นะว่าให้เบิกมัน
บ่ทันได้เบิกให้หันให้เข้าทางแล้วหลายปีแล้วสองสามปีแล้วมันมีหญ้าเพื่อหญ้าหยังบัดนี้
แต่ตัวใบ
เขาก็ปลูกบักม่วงใส่จนใหญ่บักม่วงหิมพานต์
ให้ไปเบิกให้ไปตามต้นม่วงหิมพานต์ให้
อืม ก็บ่ได้ใหญ่ต้นมะม่วงหิมพานต์หันซ้ำเสาซ้ำอันนั้นแหละมันหักกกมันเตี้ยมัน
อืม
หากว่ามันก็มันมีแต่ตอนเดียวก็บ่ได้หลายดอกของเราหน่อยเดียว
หน่อยเดียวจำได้จำเรื่องเฮือนมึงนี่บอก
เออก็ยาวกว่าอยู่ดอก
น่ะ
ของมีถ้าแป้ง
ข้าพเจ้าที่ป่าให้ดง
คนหนึ่ง
บ่เฮ้ยจะจกตัวใหม่ไปเรื่อยๆเลยที่หมอไว้ให้ผู้กินน้ำลังแหน่
จะ อันนี้มันกินก็คือสิได้
จักรถเอาตัวใหม่ไปเรื่อย
มัน มันบ่มีทางมันหยังดอกมันบ่มีทางไป
มีอยู่ดอกหนทางเตือนไป
ไปมันก็มันก็กระเทินน่ะสิ
มันหากว่ามันมันมันมีแต่เราผู้เดียวเขาก็บ่เราผู้เดียวดอกเขาไปเบื้องนั้นของอีสาน ของอีสานแล้วก็ ของอัน ของไผอีกแหละเขาบอก
หารอบต้องถึงคนนะ
บ่ทันได้ว่า หากอีสันหันมันบอกว่าให้ไปไทยให้ข่อยแน่หากราคาหันบ่ทันได้เว้า
ตกแต่งราคากันอย่างไป
อืม แม่ว่าจะให้มันเบิดขางเทิงน่ะนะจังไปจังว่า
นี่ก็ยังของ
พอเจ้าบ่กินข้าวบ่พ่อ
ยังของเอือปิงแมันบ่
อ้าว
ของเอือปิงแคมทางสองตอนค่ะ
พอกินกับหยัง
วีเอ้ย ไปเอาไก่ลูกเอาโคมหันยางไปเยี่ยงเอาไก่หันมาค้างไว้
ผมเอามาแล้ว
เอามาแล้วบ่ ก็ไปสั่งบ่ว่าเอามาแล้วแหละ
เนี่ย
เอามาแต่เฮิง
มันคือว่าอีแท้ <laughs> อืม
อืม
ไว้นะมึงกูว่านินจามื้อนี้
เขาก็เลยว่าบ่ทันได้เอามาให้เอามาไว้
มันเมื่อวานกูว่าเต่ากับบ่ปานเต่าโซ่ มื้อนึงเป็นนินจาเลยเนาะมื้อนี้
โอ้ยยึงเอ้ย ยึงเอ้ยยึงอันนี้ ยึงกับก็ยึง
พอกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง